จับภาพปิกอัพโตโยต้าไฮลักซ์ที่ดูเหมือนว่าจะมีการปรับหน้าตาใหม่ล่าสุด และอาจเป็นการปรับครั้งสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ซึ่งจากภาพพบว่ามีการปรับเปลี่ยนงานดีไซน์ด้านหน้ารถ เป็นส่วนหลักที่ได้รับการปกปิดอำพราง แม้ในโฉมนี้จะปรับหน้าตามาแล้วสองรอบก็ตาม แต่จากความเข้มข้นในการแข่งขันตลาดทั่วโลกนั้น มีส่วนสำคัญทำให้โตโยต้าต้องขยับโมเดลให้มีความสดใหม่ตลอด ภาพชุดดังกล่าวจากคุณใหม่กรองทิพย์ส่งมาให้เราชมในแฟนเพจนะครับ เป็นปิกอัพโตโยต้าขนาดขนส่งในแหลมฉบัง ซึ่งถ้ามองผ่านๆอาจจะเป็นเพียงกระบะรีโวปกติ เนื่องจากดีไซน์ส่วนใหญ่ยังคงเหมือนเดิม แต่จากภาพพบว่าหน้าตามีการปกปิด แต่ยังสามารถมองเห็นดีไซน์ใหม่ได้อยู่นะครับ ส่วนที่ชัดเจนที่สุดคือช่องไฟตัดหมอก พบว่ามีขนาดใหญ่ขึ้น และลากสูงขึ้นไปถึงไฟหน้า ทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนกระจังหน้า ช่องดักลมและกันชนหน้าแบบใหม่ แต่ถ้าดูจากความเคลื่อนไหวของกระบะไฮลักซ์พบว่าหน้าตาใหม่ดังกล่าว มีความใกล้เคียงกับเวอร์ชัน เอฟ ซี อี วี ที่มีการเปิดเผยออกมาในช่วงปลายปีที่แล้ว โดยเฉพาะกรอบไฟตัดหมอกถือว่าเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ แต่จากการพิจารณารถทั้งหมดในภาพดังกล่าว คาดว่าจะเป็นรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปนะครับ และเป็นสเปคส่งต่างประเทศ โดยกระบะโตโยต้าปริศนาดังกล่าว สอดคล้องกับการอัปเดตของสื่อยานยนต์ชื่อดังในออสเตรเลีย อย่าง ไดรฟ์ ดอท คอม มีการเผยแพร่ข่าววันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ว่ากระบะ Toyota Hilux จ่อปรับโฉม Minor Change เป็นรอบที่ สาม หลังจากรอบแรกมีขึ้นปลายปี สองพันสิบเจ็ด รอบที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบ และรอบที่ สาม ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ตามรายงานกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณด้านหน้ารถ รวมถึงปรับออปชันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากภาพล่าสุดก็สามารถยืนยันได้ว่าข้อมูลนี้เป็นความจริง นอกจากนี้ในตลาดออสเตรเลียจะมีการแนะนำเวอร์ชันไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ด้วยนะครับ โดยหน้าตาใหม่ของกระบะ Hilux จะถูกนำไปใช้ในหลายรุ่นย่อย ซึ่งการเปิดตัวจะมีขึ้นเร็วๆนี้ และพร้อมจำหน่ายในออสเตรเลียเดือนมีนาคม ส่วนเมืองไทยไม่น่าพลาดการอัปเดตในรอบล่าสุดนี้ หากมีความเคลื่อนไหวเราจะนำเสนอทันทีครับ